เหลือง วันนี้ก็พามาชม การทดลอง ปลูกมะพร้าว ผมได้นำมะพร้าวมาปลูก เพื่อจะอาศัยร่ม เมื่อ เดินมากลางทุ่ง อันนี้ก็เป็นนา ที่ไถพริกไว้ ของบ้านใกล้เคียง ก็เลยนำมะพร้าว มาปลูก ต้นเดียวครับเพื่อให้ ชาวบ้านจะได้มีร่มเงา เวลาเดินมานา เหนื่อยๆนี่ครับ บรรยากาศนา ช่วงสายๆนาอันนี้ก็เป็นเขตติดต่อกันครับ อันนี้ก็เป็นรั้วเป็นเขตปักเสาไว้ เขาก็จะอาศัยเดินมา บนคันนี้เวลาที่น้ำท่วมคันนา ก็จะได้อาศัย คัน ที่จะมา ในบ่อ เก็บน้ำ ขนาดใหญ่ของเรา เพราะว่าเป็นถนนรถยนต์วิ่งได้เป็นถนนดินนะครับยังไม่ได้ใส่ลูกรัง ก็เลยนำมะพร้าวมาปลูก แต่หยิบผิดครับ ทีแรกก็นึกว่าเป็นมะพร้าว ที่เอามาแกงคั้นกะทิแกงหรือทำขนมแต่กลายเป็นมะพร้าวน้ำหอม ปลูกมา3 ปีครับ ได้ปุ๋ยดีครับคือเศษหญ้า และทางที่เราสุมรักษาความชื้น ผ่านแล้งมาทุกปี ก็นึกว่าจะตายแต่ก็รอดนำมาต้นเดียวครับเพราะปลูกมากไม่ได้เกะกะ เราต้องอาศัยรถ วิ่งมา ขนปลา เพราะว่ามีการเลี้ยงปลานิล โดยธรรมชาติไว้ จะวิ่งมาขน ผ่านแล้งมาก็ ชุดแล้งนี้ครับจันนี้ไม่ติดลูกเพราะว่าไม่มีน้ำในเมืองนี้เพิ่งจะมีช่วง ที่สูบน้ำจากคลองชลประทานที่ปล่อยน้ำมาแต่ตอนนี้ก็ปิดไปแล้วครับ อันนี้ก็เริ่มจะมีลูก เพราะว่าได้น้ำรากเขา หา อาหารหาน้ำได้ มีความชุ่มชื้น แต่ที่สำคัญครับ มีด้วงมากอด กัดกิน ทางมะพร้าว เราก็ไม่ได้ เดินมาดูบ่อยๆเป็น หลายเดือนกว่าจะมาดู หรือเป็นเดือน เป็นมะพร้าวน้ำหอมครับ ด้วงก็จะกัดกิน ทางห้อยลงมา อันนี้ครับออกลูกมาแล้ว มะพร้าวน้ำหอมแต่ก็ดีครับเพราะว่ามะพร้าวใหญ่มะพร้าวกะทิแกงเรามีเยอะ สังเกตจั่นบนๆก็จะเริ่มติดแล้วครับเพราะว่าได้น้ำ ปลูกมะพร้าวผิดแต่ก็ได้ผลดี ใครเดินผ่านมาร้อนๆก็จะได้กิน มะพร้าวน้ำหอม จั่นในนู่นก็ติดลูก อันนี้เรียกเป็นจั่นนะครับช่อดอก นี่ก็มีครับ แต่ด้วงมากวนนี่ต้อง จัดการครับเอาทรายมาใส่โบราณจะเอาทรายมาใส่ในยอด เพื่อกันด้วงมาอาศัย แต่ถ้าเป็น จำพวก แมลง ที่มาทำให้ใบขาวส่วนใหญ่ มะพร้าวทางประจวบก็จะตายกันเยอะ อันนั้นต้องใช้สารเคมี หรือแมลง ที่ เขาเป็นศัตรูกันเอามาปล่อย เป็นวิชาทางการเกษตร นี่เราปลูกแบบธรรมชาติเขาออกลูกให้เรากินได้โดยไม่ได้ รดน้ำก็มาลดอยู่ตอนปลูก สักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เลิกครับเพราะว่าพอได้ฝนเราก็เลิก เพราะเราอาศัยปลูกหน้าฝนถ้าปลูกหน้าแล้ง จะ รอดยากหน่อยครับ บางต้นก็รอดบางต้นก็ไม่รอดถ้าเขาแล้งนานๆ เราก็ใช้ช่วงปลูกหน้าฝนไม่ต้องรดน้ำ จะใช้ เลนใส่ก้นหลุมก็ดีพอจะช่วงปลูกใหม่ๆเขาจะได้รับความชื้น มะพร้าวน้ำหอมต้นจะไม่โตครับเพราะอยู่กลางทุ่ง หน้าแล้งก็จะไม่มีน้ำเลยน้ำในเหมืองนี่ ไม่มีนะครับ เป็นคลองไส้ไก่ อยากจะนำ พืชผักมาปลูก ก็ยัง โดนไฟกั้นวัวของชาวบ้าน ช็อตมาครับเขาวางลวดแล้วมีไฟ แต่ว่าไม่ได้ดูดตายนะครับก็ปล่อยกระแสเป็นช่วงๆเขาจะใช้ ไฟ ผ่านลวดขึงกันวัว ของ ไร่ต่างๆอันนั้นก็จะเป็น เขตที่ว่าเราปลูกมะพร้าวใหญ่มะพร้าวอีกแปลงหนึ่งไว้ สายนี้ก็ร้อนหน่อยครับ ก็พามาชมมะพร้าวกันเพลินๆ ภาพอาจจะไม่ชัดเพราะว่า เงาสะท้อน จากแสงอาทิตย์ ปลูกไม่ยากนะครับ ใส่เลนก้นหลุม 3 ปีถึง 3 ปีครึ่งเราก็จะได้กินมะพร้าว จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมหรือเป็นอะไร มะพร้าวกะทิก็ได้มะพร้าวที่ใส่ทำแกงหรือทำขนม ทีแรกก็ว่าจะมาปลูกเป็นแนว แต่กลัวว่าทางเขาจะเกะกะเวลาเรา ขับรถยนต์มา เอาปลา ก็เลย ปล่อยไว้โล่งๆ ปลูกไว้เล่นๆ ให้ชาวบ้านอาศัย บางคนเดินมาร้อนๆจะได้กิน มะพร้าว ก็ไม่มีใครครับก็เป็นญาติๆกัน ที่ทำนาอยู่ ผมก็ทำที่อื่นบ้างเช่า เพราะว่าของตัวเองก็ไม่ได้ทำแล้ว เป็นพื้นที่ที่เอาไว้ กักเก็บน้ำมานานแล้ว เราเน้นทำสวนแล้วครับ เลี้ยง ปลาทำเกษตร น้ำช่วงนี้ก็มีมาบ้างครับเพราะว่ามีฝนตกมาบ้าง ก็จะปล่อยน้ำมาแต่ก็ผสมกันกับน้ำเค็มเก่ากร่อยๆไม่รู้ว่าจะมีปลาเหลือหรือเปล่า เพราะว่าปลาได้ตายตอนช่วงน้ำแห้ง ตายเกือบหมด อาจจะมีเหลือปลาหมอครับที่ทน ปลาหมอจะตายยาก เราก็จะมีท่อฝังไว้ให้ผ่าน ไป บ่อวังบ่อปลายนี้ก็3 ไร่กว่า บ่อนี้กักเก็บน้ำตกเกือบ4 ไร่กว่าครับเกือบ5 ไร่ ปล่อยทั้งปลา เบญจพรรณปลานิล ปลาตะเพียน ปลาช่อนก็มีนะครับเกิดเองที่เคยตายเป็นร้อยๆตัว นี่ก็มีปลานิล น้ำไม่มากครับ หากินกันธรรมชาติบางครั้งก็เอาแหนมาให้ เป็นปลายทาง แต่เราต้องส่งระบบ น้ำผ่าน คลองไส้ไก่แล้ว ต่อท่อเข้ามาเป็นระยะ คลองไส้ไก่ หรือคลองเหมืองชาวบ้านเรียกคลองเหมืองเพื่อจะเอาไปเลี้ยง ป่ามะพร้าว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ชมมะพร้าว เริ่มจะออกลูกออกผลดีขึ้น สำหรับช่วงมีฝนบ้าง แต่ก็ยังตกน้อยครับ นานๆ 10 วัน 7 วันตกครั้งหนึ่ง แล้วก็หายไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ